ลูกออกผลอ่ะมันก็จะดีใจ
ตะกร้อสักอัน
ดูดิแม่งมันหมุนกลับไม่ได้วะไอ้เหี้ยเดี๋ยวตบทิ้งเลยไอ้เหี้ยแม่ง
เห็นไหมดกมากเลยอ่ะ
ครับเสาวรส
เนี่ยสวัสดีค่ะ อุ้ยโตมากเลยลูกเป็นสาวแล้วอุ้ยตอนนั้นตัวนิดนึง
โอ้สวัสดีครับสวัสดีครับโอ้โรงพยาบาลน้องครับ
อุ้ยไม่เห็นนานตัวใหญ่เท่าไอ้นี่เลยปหกละ
สำรวจความเป็นอยู่ครับ ดูตัวดูตัวดูตัว
เออ สูงวัยอะไรอุ้ยแม่ไม่เห็นน้องนานแม่มารอบนี้เป็นสาวเลย
พวกแกเป็นคนไทยอ่ะ พวกแกไม่เห็นความลำบากของคนไทยด้วยกันเหรอครับ
ตัวนั้นตัวนี้
พวกคุณไม่เคยมองไงพวกคุณมองข้ามนะครับมองข้ามแม้กระทั่งคนรักตัวเอง
เออ
มองข้ามแม้กระทั่งคนข้างๆตัวเองนะครับมึงเนี่ยครับ
โหแต่เขารถดก
เห็นแล้วแกทนได้เหรอ
โอ้โหนี่ปลูกแบบไม่ได้สนใจ
แกทนได้เหรอสภาพนี้ แกทนได้เหรอมันมันไม่ใช่ครับดูดิครับ ผมก็อยากให้คนที่ผมรู้จักอยู่ในสภาพดีๆบ้านหลังใหญ่ผมก็ประกล้าศไปเลยนะครับเฮี้ยน พูดมาเลยครับ ปวดฉี่ห้องน้ำอยู่ไหนหนู เราเดินเข้าไปทางนี้เหรอ ดูดิครับเด็กๆกำลังน่ารักดูดิครับ ถามก็พูดจ้าจ้าขาขาด้วย สวัสดีครับ
น้ำ
สวัสดีครับ
ใครอ่ะ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับคุณยาย คุณยายเป็นอะไรอ่ะไม่สบายเหรอ
อยู่ในมุ้งอะไรเขาอะ
หนูหนูหนูเปิดหน้าต่างได้ไหมลูก
เอาเอาไปเป็น
เขามาให้เปิด
หมดแล้วครับ เดี๋ยวจะคุยกับคุณยายได้ไหม
เปิดเปิด
ผมคุยกับคุณยายได้ไหมเนี่ย เมื่อนี้ครับผู้เฒ่านะครับยูนอนโอ้โหครับว่าดีตัวเนี่ยครับเมื่อนี้หมาเมียว คำว่าเมตตามุทิตาอุเบกขานะครับต่อทุกสรรพสิ่งนะครับ ต่อทุกสรรพสิ่งนะครับมันไม่ใช่ว่าเราจะคิดแค่ว่าดีกับพ่อดีกับแม่แล้วก็จบมันไม่ใช่นะครับ ดูห้องน้ำเขาครับดูอ่างครับเมื่อการชีวิตชีวิตเป็นอยู่ของเขานะครับดูเอานะครับ หนึ่งนาทีจะถ่ายเป็นคลิปคลิปละสิบนาทีก็พอละ เดี๋ยวครับเยี่ยวอยู่นะครับถ่ายทำไม่ได้นะครับ เซนเซอร์เซนเซอร์ โอ้โหกูเบื่อกล้องกูมากเลยแต่มันกลับไม่ได้วะ ผมเกิดปีหนูนะครับเยี่ยวบ่อยนะครับ ถ้าพวกเกิดปีหนูก็เป็นน่าจะเป็นนะครับไอ้บึ้งนี่แม่งเวลาปวดเยี่ยวนะไอ้บึ้งเนี่ยโอ้โหกระโดดเด้ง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  ย่ามปวดเยี่ยวนะครับ ก็เกิดปีหนูกันเนาะ อ๋อทางนี้ก็เข้าได้นี่มาบ้านกูเดินอ้อมเมื่อกี้นี่ สวัสดีครับคุณยาย
ทำอะไรอ่ะ
เปิดผ้าออกได้ไหมเปิดผ้าได้ไหมเนี่ย
ฮะ
มันมืด ไม่เห็นคุณยาย นี่ครับ ดูคุณยายครับสวัสดีครับผมป๊อกนะครับยาย
อยู่ที่ไหนอ่ะ
ผมอยู่อยู่อยู่ทุกที่ยาย อยู่หลายที่อยู่
ฮะ
เกิดที่มหาสารคามครับ
มาอย่างนี้จ้ะ
ครับคุณยายนี่คุณยายครับผมผมชื่อป๊อกนะยายยายชื่ออะไรอ่ะ ยายชื่ออะไร
ชื่อมา
ยายมะลินะครับ
เออ
ยายมะลินะครับผมไม่มีเงินมาหรอกครับแต่ผมคุยกับคุณยายคุณยายก็น่าจะมีความสุขแล้วแหละ ถูกไหม ไม่ต้องให้ตังค์หรอกเนาะ แค่มาคุยบีบขาขออนุญาตนะครับ
ไม่มีตุ้งตังไม่มีใช้แล้ว
ไม่เป็นไรนี่ผมบีบขาให้นี่ผมก็ได้บุญแล้วนะครับ
ต้องไม่ต้องจักรจี้ไม่เอา
เอาละครับยายไม่ยอมไม่เป็นไรนะครับผมไม่ฝืนใจนะครับผมไม่ฝืนใจนะครับ
อืม
ยายอายุเท่าไหร่ครับปีนี้
โอ้ไหวแล้ว
เท่าไหร่ละแปดสิบเก้า
อุ้ยไม่ถึง
แปดสิบหก หกสิบแปดหกสิบแปดไม่ใช่ละ
ไม่รู้สิ
เท่าไหร่
ถึงไหม
เจ็ดสิบเอ็ด
อืมแต่เรานั้น ถึงเปล่าก็
เหรอ แล้วเป็นไงทุกวันนี้กินข้าวอร่อยไหม
ฮะ
กินข้าวอร่อยไหม
เขาอะ ตีนดิ
กินข้าวอร่อยไหมล่ะ
เอามาตี
กินได้เยอะไหม
เรือตี
แล้วเวลาหลับอ่ะ
หลับ
หลับสนิทดีเลย
อืม
ไม่มีแน่ใจ นอนกี่ทุ่ม หลับกี่ทุ่ม
หลับเลย
นอนตั้งแต่กี่ทุ่มนอน
ตีตีก็หลับตี ก็หลับตะวันตีก็ทำ หลับแล้วตะวัน
ครับ
อืม
ผู้เฒ่านะครับนอนหลับหลับตื่นตื่นอยู่แล้วว่าจะตื่นปุ๊บไม่อยากนอน
อืมจนหลับแล้วจนหลับ
อ่า
เรียบอ่า
ครับดีครับที่ว่ายายแกหลับสนิทอยู่นะครับเพราะว่าสุขภาพแกแรงนะครับแข็งแรง แล้วแกปีนี้แกเป็นโชคดีนะครับเพราะว่าทุกคนโชคดีหมดเลยนะครับ คุณยายแกก็โชคดีคุณยายชื่อคุณยายอะไรนะ ยายอะไรนะ ยายจัน ยายชื่อ
ถามใคร
ยายยายชื่ออะไร
ยายอะ
ใช่
ถามนี้
ใช่ใช่ผมถามยายแหละ
นี่ชื่อมาริ
ยายยายมะลิผมจำผิดนะครับโทษทีครับโทษทีด้วย ยายมะลิผมป๊อกนะครับยาย จำชื่อผมได้ไหม
ใครอะ
ผมป๊อก
ป๊อก
ครับชื่อป๊อก
มันอยู่ที่ไหน
ผมมาส่งน้องเขา ไปงานบวชไปงานแต่งไอเอมา ครับไปแล้วยายไม่รบกวนยายนะครับ
เออ เออ
แค่นี้นะครับขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงนะครับยาย
จ้าขอบคุณ
ขอให้ร่างกายแข็งแรงแข็งแรงนะอยู่กับลูกกับหลานนานๆขอให้หายไวขอให้กินข้าวอร่อยขอให้นอนหลับฝันดี
เออ เออ
ขอให้หายเครียด
อืมไม่เครียดอะไร
นะ ยายอารมณ์ดีครับยายเป็นคนอารมณ์ดีนะครับไม่งั้นยายคงจะสภาพไม่ดีขนาดนี้ ไปแล้วครับทีนี้ผมจะบวชผมจะบวชผมมาลาบวชด้วย ขอพรหน่อย
เนอะ เนอะ
ให้พรหลานได้ไหม
อืม
ให้พรลูกหลานได้ไหม
<laughs>
ขอพรนะครับผมจะขอพรยายนะครับ
เออ
ครับผมยายผมลาบวชนะยายนะผมขอโทษนะครับผิดพลาดประการใดไม่ว่าจะเป็นด้วยกายวาจาใจนะยายนะ
เออ
ที่ผมได้คุยกับยายตรงนี้นะครับผมต้องขอโทษยายไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับ ผมไม่รู้หรอกครับว่าจะจะพูดผิดหรือพูดถูกนะครับ
นี่มากับใครอะไรเนี่ย
มากับเพื่อนครับผมไปแล้วนะครับยาย
เออ
ลาแล้วครับ
เออ
ขอพรด้วย
เออเออ
ขอพรให้ผมเร็ว
นี่อ่ะขออยู่เย็นเป็นสุขอายุอายุมันตอนยืนนะ
สาธุครับยายครับ
อ่า
สาธุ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 ขอให้ยายสุขภาพแข็งแรงแข็งแรงเด้อ
มันก็ไม่ค่อยอยากเป็น
เดี๋ยวจะพาไปงานบวชด้วย
มาบวชที่ไหน
มหาสารคาม
โอ้
เดี๋ยวให้คนมารับ
โอ้
ไปแล้วครับยาย
จ้า
เจอกันงานบวชครับ
จ้า
สาธุครับยายมะลิผมจำได้แล้วยายมะลินะครับ
พี่น้องกันเด็ก งานน้อง
ฮะ
งานพี่น้องกัน
งานผมนี่แหละผมบวชเอง
โอ้โหก็ไปบวชโน่นเจ้า
อ่าเดี๋ยวไปดูสนุกกันที่งานบวชผมไปแล้วผมไปแล้วไม่กวนยายแล้ว
จ้า
เออเดี๋ยวไว้โทรเจ๊เดี๋ยวแม่ไปดูดิ
ครับ ขอพรจากยายเสร็จแล้วครับผู้เฒ่าโอ้ขอว่าผู้เฒ่ามันดีตัวคนว่า
แม่พอที่โคราช
ดีโคตรโคตรโคตรดีๆครับ
ตอนนู้นอยู่เขาใหญ่
หนูนี่อายุเท่าไหร่ลูก
สิบสองค่ะ
เกิดสิบสองปปีนี้เรียนที่ไหนมหนึ่ง
ปีนี้ปหกที่สามัคคี
ยังเรียนยังเรียนปหกอยู่ใช่ไหม อ๋อครับเพิ่งจะขึ้นปหกเนาะ ชื่ออะไรครับ
ยิ้มค่ะ
มิมเบลเป็นตะตัวเจ็บใช่ปะ หวานหรือเปล่ามิมอ่ะ
ไปเดี๋ยวจะไปกันแล้วเดี๋ยวลูกกลับค่ำ
ไปดิครับไปดิ
แม่สวัสดีค่ะ
ลาแล้วครับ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 
พี่สวัสดีค่ะ
ลาแล้วครับอย่าลืมพี่ป๊อกนะคิดถึงพี่ป๊อกด้วยนะ
บ๊ายบาย
คิดถึงพี่ด้วยนะ
อยู่บ้านอีกมา
ไปครับเดินทาง เดินทางป้ายต่อไปครับ เราจะเดินทางกันป้ายต่อไปแล้วกูยังไม่ได้ดูบุหรี่เลยเอกูไปไฟกับยายอยู่ ไปดูที่อื่นก็ได้บุหรี่ดูเมื่อไหร่ก็ได้หรอก
เฮ้ยเดี๋ยวก็ถึงบ้านแม่แล้ว
เออเดี๋ยวก็ถึงบ้านแม่แล้ว เดี๋ยวเจอคลิปต่อไปครับ เจอคลิปต่อไปนะครับ เจอคลิปต่อไป